ไป
เอาพี่น้องเอ้ยใส่พื้นที่ซองพี่น้อง
กับคา คาเสาตัวนี้เด้อ
นี่ขาเท้าตัวนี้
คาเสาตัวนี้มาดิ ไป
บอกไพ่กล้องเจ้าใกล้แท้น่ะ
อ๋อพี่น้องย้ายกล้องก่อนพี่น้องเลย เพราะว่าติดตามทางบ่แอน เขาตังพี่น้องเครื่องไปช่างในแอนลุ่มนะ
บ่มันวิทย์อยู่
พี่คือบ่
ทางไหนทางสั้นทางไหนทางยาวบ่โห
จับเบิ่งจับเบิ่งพี่น้อง
อ่า
อ๋ อพี่น้องเลย อี อีลุงตุงนัง คือออกปักไงบัดนี้ฮะ
เอาพี่น้องเอ้ยกำลังจากที่แอมออกมากับประมาณนี้เด้อพี่น้องเพราะว่าจงป่องสองทางนะพี่น้อง
ตกปองทางเข่าครับ ทางนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
มองระบายลม
นี่แหละนะพี่น้อง
อันว่าห้องนี่ห้องได้
หลังจากที่เราแอมออกมาก็ได้ประมาณนี้แต่ก็จงป้องอยู่ดอกพี่น้องบ่ได้แอมเบิดดอก
นอนบ่เอาผู้บัดนี้
เพราะว่าถ้าว่าเฮาแอมเบิดนี่
ห้องก็เก่าบ่
โห อยู่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้าสิบ่เลิกออกบ่บัดนี้
ก็มีแต่ก้อขึ้นก็ได้
ถ้าว่าสั้นเจ้ากะ
นี่เด้
เจ้ากะพับ
เอาพี่น้องเอ้ย
พับพื้นนี่ไปเวลากลางคืนเจ้ากะ
ย่างรอบ
เอาลงเด้อ เพราะว่ามันฮ้อนเด้
ๆเอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณ
คือฮ้อนได้เลยนะ
ไปยังทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อ เอาพี่น้องเอ๋ยกำลังจากที่บ่แอน อ่านำเครื่องนำของมาให้กับ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเครื่องของใช้นี่แหละ อ่าเป็นกระซ้ำโอ น้ำแน่น้ำกินก็มีทั้งหัวเสือแล้วก็น้ำตุกใหญ่ขู่แข้งแองเข้ามา ผ้ามีดคิดครบก็ถือว่าครบแล้วตอนนี้เนาะอ่าบ่าวภู
โดย
อ่า ดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่ได้ของ
อืมเคยคิดมาก่อนบ่ว่าสิมีคนมาช่วยแบบนี้
บ่บ่เคย
บ่เคยบ่
บ่ บ่เคยรู้จักบ่เห็นเลย
อืมแต่ก่อนนี่อยู่ละล่า
อยู่ละล่าอยู่
อยู่แบบแบบว่าบ่ได้มีจดหมายเลย
บ่ได้มีจุดหมายว่าจะมีคนมามอบให้บ่ได้เคยเห็นเลย
อื ม บัดนี้เพิ่นว่ามีเนาะ
มื้อนี้ว่าเห็นมีเลยก็ดีใจ
อืม สองเทื่อได้เนาะเขามาให้เนาะ
โดย
มื้อวานนี่ก็เอาเข้ามา
โดย
อืม หลังจากที่เอาเข้ามาให้ก็นึ่งแล้วเนาะ
หนึ่งแล้ว
แรงวานนี่ก็นึ่ง
แรงวานก็หนึ่งเช้านี่ก็หนึ่ง
เช้านี่ก็นึ่ง
โดย
แซ่บบ่กินข้าวบัดนี้
แซ่บแล้วกินข้าว
อิ อืมกินข้าวกับปิ้งนกมื้อนี้นะ
โดย
ได้จักโตนกนะ
นี่นกขุมตัวหนึ่งนกน้อยตัวหนึ่ง
อืมยิงเอาบ่ได้ใส่บ่วง
ใส่บ่วงเอา
อืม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  นี่แหละอ่า หลังจากที่มอบเครื่องมอบของให้เพิ่นก็ เป็นผู้ใหญ่คนเก่าหั่นแหละ ทางเอื้อจูดี้ อ่ากับทางแม่เพชรเพิ่นคือเก่าเด้อบ่พูเด้อ
โดย
อ่าจำชื่อเพิ่นไว้เด้อ
โดย
บ่ให้ลืมเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าชื่อบ่บ่าว แอนรู้จักแล้วบ่บัดนี้
รู้จัก
บ่าวคำไผก็รู้จักแล้วเนาะ
รู้จัก
เออบ่าวน้อยบัดนี้ แล้วก็มีเรื่องหนึง อ่าสิมาแจ้งเจ้าเจ้ารู้จักบ่เรื่องหยังน่ะ
บ่รู้
อ่า มีผู้หลักผู้ใหญ่อยากซื้อดินให้เจ้า
โดย
ดีใจอยู่บ่
ดีใจแล้วมีดินนี่
มีดินเป็นของตัวเองดีใจเลยเนาะ
โดย
เคยคิดอยู่บ่ว่าสิมีดินเป็นของตัวเองบาดนี้
บ่เคยฝันว่าสิมีว่าสิได้ดินน่ะนะ
เออๆนอนสิหลับบ่มื้อแลงบัดนี้ฮู้ข่าวแบบนี้ ฮะ
นอนนอนก็หลับอยู่แล้วเราบ่เคยคิดว่าสิมีดินมีคนซื้อให้นะ
อ่า อ่า ตื่นเต้นบ่ในใจตอนนี้นะ หรือว่าธรรมดา
ธรรมดาอยู่
อืมแต่ก็ดีใจเนาะ
แต่ดีใจถ้าเบิ่งว่ามีดินเนาะ
<laughs> เออ
เออแม่นดิน
ดีใจเนาะเออ
โดย
คืออันเจ้ามักไปอยู่เจ้าไปอยู่ทางใดถ้าว่าสมมุติชื่อนี่ชื่อทางใดก็ได้บ่ หรือว่าแบบบ่าวน้อยว่าบ่ไปอยู่ใกล้บ่าวน้อยนี่ได้บ่
ทางใดก็ได้แหละ
เออยันว่าแบบว่าบ่อนทำมาหากินง่ายนี่เขตเจ้ามักไปเจ้ามักไปทางใดนะ ทางใดก็ได้บ่
ทางพุ่นก็ได้ทางพี่ก็ได้
เออ
ทางพุ่นก็ได้ได้หมดทางทาง
ในหมู่บ้านนี่ได้เบิดเนาะ
โดย
เออ
แต่กลางบ้านนี่บ่มักอยู่นะดอก
มักอยู่แคมๆเนาะ
แคมๆโดย
นอกๆเนาะ แบบว่าทำมาหากินง่าย
ง่ายในบ้านแออัดคนหลายนะ
อืม อืมก็เลยมักอยู่แบบว่า
อยู่ทางนอกหันใจง่าย
นอกๆแน่เนาะ
โดยแคมทางนี่
อืม หายใจสะดวกเนาะ
หายหายใจสะดวกมันเย็น
<laughs> อ่าก็แม่นความอยู่พี่น้องบ่แม่นก็มัก
มันเย็นแหละบ่มีเฮือนเฮือนคนหลายเลยอยู่แบบเป็นหลังมันน่ะมันม่วนกว่า
อืม อืม มีคนเล็กๆน้อยๆม่วนกว่าเนาะ
โดย
อืมมันบ่วุ่นวาย
โดยมันแจ้งมันหายใจสบายมันเย็น
อืม อืมๆๆดีใจเนาะ
โดย
อืม พร้อมข่าวดีอันใหญ่หลวงหล่นทับเลยเด้นี่ อืม หนักได้ดินนี่เนาะ หนักบ่เจ้า
นะ
หนักบ่ดินนี่
ดินหนักและใส่ถุงเลย
<laughs>
หาบ่ขึ้นพู้นแล้ว
หาบ่ขึ้นนะโดย
หาบ่ขึ้นเลยเนาะ
ย่อเต็มแห้งเนาะบ่าวผู้บ่
อืม
โดย
เว้าเลยเรื่องหนักนะบ่แอนเอ้ย
อืม แม่นแม่น อ่ะก็หลังจากที่ นี่แหละเนาะพี่น้องมาเมื่อกี้นี่ก็ ให้เพิ่นไว้เครื่องไว้ของเนาะพี่น้องเนาะให้มันสะอาดสะอ้าน หลังจากนี้นี่แหละเนาะพี่น้อง หลังจากจบคลิปนี้ อ่าบางทีบ่แอนก็สิไปถามเรื่องเรื่องดอนต่อเนาะบ่าวคำไผเนาะ
แม่น
อ่าก็มีแต่ว่า ถ้าว่าตกลงเอาดินตอนนั้นตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะทางผู้ทางเฮาก็จะแจ้งผู้หลักผู้ใหญ่คืนเนาะ ว่าดินอัน อ่าส่ำนี้ราคาส่ำนั้นส่ำนี้ เนาะถ้าว่างบประมาณบ่พอก็อาจจะ สมทบต่อไปได้อพี่น้องบ่แม่นว่า คือตอนนี้นะยังบ่ได้มีเงินเนาะพี่น้อง แต่ว่าวางแผนไว้หั้นนะว่าสิซื้อดินซื้อดอนให้เจ้า อ่าหลังจากที่ไปเบิ่งดิน คือตอนนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากเบิ่งดินก่อน
จะฮู้จักเราคุ้มราคาของดินบ่ว่า
แม่น
กว้างขนาดนี้ ราคาเท่าใด
เท่านี้เท่านี้สู้ได้บ่หั้นนะ
แม่น
ถ้าว่าสู้บ่ได้เฮาก็อ่าถ่ายทำคลิปต่อไปบางทีก็มีหลายๆคนสมทบเข้ามาเนาะ
โดย
คือซื้อดินแล้วนี่ต้องมีเฮ็ดกระต๊อบอีกได้
แม่น
ยังบ่ได้สุดได้บ่คำไผ
แม่นมันต้องบ่แม่นว่าซื้อดินแล้วสิ
สิไปนอนในดินบ่ได้
สุดเท่านั้นแหละบ่ได้มันต้องได้พักที่อยู่อาศัยอีกพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น คือซื้อดินปั๊บเฮาก็สิไปเฮ็ดกระต๊อบให้เราอยู่พุ่นก็ได้
แม่น
เออไปหาอยู่หากินทางนั้นก็ได้เนาะบ่ฮู้
โดย
เออไปเฮ็ดกระต๊อบอยู่ชั่วคราวหั้นนะ
โดย
บางทีก็สิซื้อเตียงเนาะ
แม่น
ถ้าว่ารถบ่แซนเข้ามาได้นี่ก็ให้บ่แซนนี่เอาไม้ได้น่ะเตียงน่ะ
แม่น
อ่าเจ้าก็ซองมันไปจัก
เพราะว่าพ่อกับเราเราก็ถามอยู่ได้
นั่นเด้
เราก็ถามอยู่ว่าเป็นจังได๋ทางไปหาบ่าวภูนี่
นั่นเด้
รถใหญ่ไปได้บ่ทางบ่าวไผก็เลยว่าขาดแต่
สุดโหด
รถจักรก็บางบอนก็ลงยู่เอา
อืม แม่นแม่น
โคตรยากเลยว่าจะเล่ากับป้าบ่จักนะว่าเราก็อยากเข้ามาอยู่ได้ทางบ่อแสนก็ดีพี่น้องเอ้ย
อืม แม่นเราอยากเข้ามาอยู่แต่ว่าเราเข้ามาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นมันยากแฮง
เพอบ่แอนกับบ่แซนนี่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเดียวกัน
แม่น
อืมนี่แหละมื้อแลงนี่ก็ตักน้ำตักในมาใส่ขู่แข้งแองเข้ามาเด้อ
โดย
ให้มันเต็มนี่สิ่งที่บ่แอนซื้อมาให้นี่
โดย
ตักมาให้มันเต็มเลยนะน้ำในนี่ก็เอาไว้กินเด้อบ่แม่นว่าสิให้ไปล้างมือได้
โดย
อ่ามันเบิดแล้วก็สุข่อยก็จะเอากระตุกออกไปซื้อให้ไหม
โดย
เด้ออ่ากินอยู่บ่อันน่ะคาคอบ่น้ำมันสะอาดโพดฮะ
กินและน้ำอนามัย
อยากกินอยู่บ่
กิน
แต่ก่อนนี่ก็จะกินอยู่เนาะ
อยากกินอยู่มันบ่มี
แต่ว่าบ่มีเงินซื้อ
โดย
อืมสะอาดได้บ่นี่เชื้อโรคก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะต้องมีเนาะบอกไผเนาะ
แม่นแม่น
ฆ่าเชื้อบ่เบิดดอกเพราะว่าบ้านเฮาหนึ่งมามันบ่มีโครงการอนามัยมากวดบางทีก็เนาะ
แม่นเพราะว่าน้ำถ้าว่าจะให้สะอาดปราศจากพยาธินี่
เออ ต้องหัวเสือ
ผู้เชื้อนี่บ่มีบ่
บ่มีผ่านการการตองฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ ด้วยระบบ
ด้วยระบบ
ระบบหยังระบบ
แสงแดด <laughs>
ระบบแสงแดดระบบแสงอุลตราไวโอเลตพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ มันเป็นน้ำอันดับหนึ่งของ
ประเทศลาวบ่
ประเทศลาวพี่น้องเนาะ
น้ำดื่มน้ำหัวเสือน้ำสะอาดพี่น้องเอ้ยถึงหลักอนามัยและก็เต็มคักพี่น้อง
แม่น จนได้รางวัลสามเหรียญคำ
เหรียญ คำ
แม่น
ถือว่า
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของสปป.ลาว
แม่น
น้ำดื่มตาหัวเสือพี่น้อง
อ่าแม่นนี่แหละเนาะพี่น้องคือบริษัททั่วไปนี่ก็ถ้าถามว่ามีบ่
ตอนนี้ก็ดี
อ่าก็มีเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็ยังบ่ถึง
เหรียญคำมันบ่
ยังบ่ได้เหรียญคำดอกบริษัททั่วไปนะมีแบบว่าอ่าสามารถกันตองหั้นนะ
<laughs> มีแต่หัวมีแต่หัวเสือเนาะที่ว่าได้เหรียญคำสามเหรียญพี่น้องเลย
แม่น แม่น ตามเหรียญ
แต่ว่าบริษัทน้ำอื่นก็ ก็บ่ได้ว่าน้ำเพิ่นบ่สะอาดดอกครับแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เหรียญคำคือ
ก็สะอาดสะอาด แม่น
กาหัวเสือพี่น้องเลยเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นจะว่าห้วยเจ้าคือว่าแต่น้ำข่อยบ่สะอาดจังซี่นะพี่น้องเลย
<laughs> มาโจมตีกันอีกเนาะ
โดยโดยก็สะอาดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เหรียญคำ
อ่าเอ้าบ่าวภู
เท่านั้นพี่น้องเนาะ
ก็มีแต่ว่า หิวน้ำกินเจ้าขึ้นมาพี่แล้วก็สิพาอ้อมอันนี้ได้บาทนี่ หลังจากนั้นก็ทางข่อยก็สิกลับออกไปคือกันแหละ อ่าลงคลิปให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งก่อนบาทนี่ อ่าน้ำกินเด้อตัวนี้เด้อ อ่าตั้งไว้หรือว่าโอ้เอาทอดไม้นะ อ่าถอดไม้อันใดอันหนึ่งแต่มาป้าว่าจะต้องกดได้นะ ใส่มีบ่ถอดไม้โคโลโคเคนะ หรือว่าผ้าอันนี้นี่นี่ตุกอันนี้มีผ้าบ่เอาผ้ามาปิดดู เพิ่นบ่ให้ใส่ตัวนี้เอาผ้ามาปิดแล้วเอามาตั้งใส่
บ่ให้ลมผิวให้มันหับน้ำหนักบ่
แม่นบ่ให้ลมมันออกให้มันรับน้ำหนักหั้นนะ อ่าเอาขึ้นมาตั้งบัดนี้ เอาขึ้นมาตั้งเลย
ตั้งเลยบ่
แม่นอัดแน่นๆเลยหันแน่นๆ บ่ให้ลมมันออกหันบิดจำเลย อืม ตั้งไว้เลยบาดนี้ เบิ่งเบิ่งอ่าเอาเข้าไว้อีกอ่า ปิ่นกอกมันออกมานอกปิ่นออกมานอกพี่ โอเค ล่มบ่จ้ะวะล่มบ่
บ่
ล่มนี่ได้เขาวะล่มได้เขาวะมันคือบ่แน่นแท้ อืม นี่กินได้บาดนี้อ่า เอาบาดนี้ก็มีแต่ว่าทางเฮาก็ หลังจากที่แจ้งข่าวดีแล้วก็ สิพากันแอมนี่ได้บัดนี้ติบข้าวห้อยไว้ ห้อยไว้พี่พี่พี่ เอามาห้อยไว้พี่ อืม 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 อันนะฮะ ใส่ถุงยางห้อยไว้ก็ได้กับสไลด์หั้นนะ อืมให้ถุงสไลด์กินนี่ ค่อยทิ่มเข้าไปในนี่บ่ อืมนี่แหละนี่ ตัวนี้มื้ออื่นนี่เอามาเข้าเด้อตัวนี้เด้อแล้วก็เอากระโตกหัวไปเด้อ
โดย
เออเอาเข้าไว้นี่ ใส่เบิดบ่มีดบ่นี่ ใส่อันหนึ่งเด้อ
ใส่อันเดียวใส่บ่หมด
เออ เออเอาไว้ตัวน่ะ
เราพูดจะทำให้ได้เบา
อืม อืม
ส่วนหลายเราสิบ่อยากเอามาใส่
อืมเบิ่งแน่โอเขาก็ซื้อมาให้ผู้ผู้ก็ซื้อมาให้เฮ็ดแม่ค้านเด้อมื้ออื่นเด้อเอาเก็บเข้าไว้ตัวนี้แล้วเฮาสิพากันอ่าตัวนี้แหละเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่เจ้าบ่ใช้แล้วก็เก็บเข้าไว้มันจัง สะอาดสะอ้านสะอาดหูสะอาดตาและว่าง่ายก็ได้ กางมุ้งใหม่เด้อแมลงเด้อ
โดย
อืมฟันเลขอยู่บ่เมื่อคืนนี่น่ะ
บ่
โอ้ เจ้าบ่ได้นอนมาจากกลางคืนนอนอยู่บ่
นอนอยู่
คืนนี้เอาผ้าไว้เทิงหัวอยู่บ่คืนนี่น่ะ
น้อยนะค่ะ
อืม มีหยังมาก็ยึงเบิ่งนี่ผ้าคอนี่ ย่านบ่นี่ว่าสิเด้อเด้อ มีหยังอันนี้น่ะ
เห็ดขาว
คือบ่ทิ่มอันนี้น่ะ
บ่ไว้กินมันแห้งซิ
ป๊ากินได้ติเนี่ย
ได้
อ่ากินได้จอกนี่ก็มาไว้พี่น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 ี่มาสิเด้อบ่นี่เด้อไปกูออกตัวนี้บ่ผู้เอาตัวใหญ่ใส่เอามีดจะมาตัดออกถุงยางมานี่เดี๋ยวสิพาแอมไปนี่ก็สิออกไปกันแหละทางข่อยก็ได้เอาให้บ่ผู้ตัดนี่ไปเอาอันนั้นก่อนเนาะพี่น้องไปเอาเสือกพางก่อนบ่แอนซื้อเสือกพางมาอยู่ซื้อมาครบเบิดเสือกพางนี่นี่แหละเสือกฟางเนาะพี่น้องอืมเอาพี่น้องเอ้ยมันอยากเหลื่อมแดดพอมันตอบแดดเดี๋ยวมันอยู่อ่ามันแจ้งแจ้งไปสิพี่น้องแล้วบนอ่าบริเวณแจ้งไปสิ
ตัวนั้นโบตัดเลยอะปลาก่อนตัวนั้นเนาะไปเนาะ
อ่าอ้อมทางพี่บ่รู้ว่าอ้อมทางนั้นก่อนเนาะ
อ้อมทางนอนพี่ละมา
อ่า
ทางบอกกูพี่ละ
อ้อมทางนั้นอ้อมทางนั้นก่อนก็ได้เอาโค้งมาพี่นะ
ตัวนี้มันมันขาดที่ตัวนี้
บ่
แม่น
บริขาดแล้วอ้อมอ้อมทางนี้มาก่อนเนาะ
เออเพราะว่ามันตัวนั้นยังมันยังดีได้
โอเคบ่ผู้เอาลงมาจะตั้งเขานะอืมเอาลงมาเลยเอาพี่น้องเอ้ยอ้อมก่อนแบตกับชิเบิดแล้วบ่แอนก็โอ้
บ่มีแบตสำรองเนาะ
บ่มีแบตสำรอง
บ่มีกันบางไผกับบ่มีกัน
เพราะว่าถ้าว่าเราสิซื้อก็อยากได้ตัวดีๆนั่นแหละมันหนักแพงก็เลยบ่ซื้อ
แม่น ตัวราคาคือหมูซื้อมาใส่พันกว่าบาทเท่ากันมันยากนะ
พันกว่าบาทนะ ทนดีนะแต่ว่า
แม่น ไปเก้าก็มีแต่ขอสารน้ำมาบอดแล้ว
มันบ่มีเงินนี่แหละ อืมหม้อนี่มื้ออื่นล้างนะเด้อนี่เด้อ
โดย
เอาอันนั้นล้างดีๆสไลด์เอาลงมาพี่ลงมาพี่เจ้านะลงมาเลยลงมาลุ่มพี่กล้องข่อยก็รู้สึกว่าสิมืดๆบางคำไผจักเป็นหยัง
แม่นมัวๆนะข่อยกับมัวๆ
<laughs>
บ่ควรเป็นน้ำหยังบ่งามพี่น้องก็
บ่ได้งามจักดีได้
เฮ็ดเป็นอุลุยอยู่เฮ็ดอุลุยวันหนึ่ง
ดำเลยเนาะ
แม่น
มันมันบ่มันบ่แพ้แดดเขาว่าเก้าคูณหกบ่ลูกสี่คูณหก
สี่สี่จุดหก
เขาเบิ่งเลยเก้าปีนบ่หรือว่าจังไดดิ
อ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้หลังจากที่
ทางได้ทางยาวมันนี่นะ โอ้มันเป็นเลขเก้าเลขหกตัดเก้าเลขหก
ได้ถามแจ้งข่าวดีทางหมอเอ็นแจ้งข่าวดีว่าพูดแล้วพี่น้องก็สิเชื่อว่าผู้แห้งผ่าตังสะก่อนเนาะเพราะว่าหลังจากนี้เฮาก็จะได้ออกไปเบิ่งที่ดินอะไรพี่น้องว่า
ดึงออกก่อน ว้าหนังเรือนี่
ราคาเท่าไหร่อะไรเนาะแล้วก็บ่เอ็นก็ได้แจ้งให้ที่ด้วยให้ผู้ใหญ่เพิ่นรับรู้ว่า
โอ้โห โอ้ เอาพูดไป ที่ข้าง
ราคาซำนี้สู้ได้บ่หรือว่าจังไดถ้าว่าสู้บ่ได้ก็ทางหมอเอ็นก็จะได้เปิดคลิปหรือว่าเฮ็ดคลิปสมทบทุนพี่น้องเลยเพื่ออยากให้ทางบ่ได้ที่อยู่
ที่ข้างข้างนี่
ไอ้เด้นี่
ได้ที่ดินใหม่คือทาง บ่าวซีนแล้วก็สาวใบบ่าวเทิดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลำบากหลายพี่น้องการที่บ่าวไทยเข้ามานี่ กินปล่อยพัง
ไอ้แห้งอีหลีนี่
ประทังชีวิตนี่เป็นปีพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้องทางบ่าวไทยก็จะไปซอยทีมงานกันเด้อพี่น้องเลย อ่ะไปพี่น้องปึ๊บ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ใช้อัน ตัดระบบเสือพางอ่ะ
ยังยัง เอาบ่พูเอานี่จะไปก่อนเอา
นี่ตัดเสือพางก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวสิบุมีน้ำมัดนี่ฮะ
เอาเอานี่ไปก่อนเอา ตัดมาบอกให้
หามีดก่อน
อ๋อ ให้ขึ้น
หา
จนเกือบหอบ
วายมีดก็ดี
เขาว่าอ้อมทั้งผู้เลยเขาว่า โอ้เอาพื้นนี่มาพี่ เวลาเขามาเขาจัง เปิดออกนะมันจะเย็นบอกไปเอามาพูดดึงมาพูดเลยอ้อมมาพูด อ้อมตัวขาวไว้เลย อืม ไปเลยเออ เอาเอาไปเลย ไป อ้อมเลยสองชั้นเลย
เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้มา แอมหาไปก่อนพี่น้อง
อืม หลายบัดนี้นี่อ้าพอดีเลยนะ เอาพี่น้องเอ้ยขออนุญาตได้พี่น้องถือเกิบขึ้น อ่าอันนี้กล้องก็จักเป็นอะไรชุลัวอยู่
มัวบ่
มัว
บ่งามเนาะ
มัวมืดบ่งามเลย มันแบบว่า
เอาเชือกฟางมัดบ่พู
จะเป็นจังไดนะมันบ่ค่อยงาม
มันบ่แจ้ง
มันบ่จืดบ่จ้า
แม่นมันบ่ มันบ่มีสีมีวันพี่น้องว่าง่ายๆกะมันบ่มีน้ำมีนวลนั่นแหละ
ขึ้นมัดเลยบ่พู เอาหัวหันพอดีพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ตัดเชือกฟางสิก่อนพี่น้องเนาะ
อืม พอมันเป็น
ตัดเชือกฟางให้
มันเป็นเชือก
ค่อยมัดซะก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ดิหลังจากที่อ้อมมาก็เป็น
เพราะว่าเราต้องได้
โอ้ความทีมก่อนอันนี้ฮะ
มัดถ้าว่ามันแบบนี้เลย
อืม
ลมพัดหลายพี่น้องเนาะ
เชื้อโรคพันโตอยู่ในนี่นะ
อันนี้ก็ดี นี่มาซอยบาพูพี่น้องเลย บ่ได้ไปหาสาวใบ
อืม
มือนี่มีการแล้วพี่น้องเลยเนาะโอ้ย
อืม
ทีมงานก็สิว่าบ่าวกับไพ่กันเด้
อืม อ้าว
มานี่คือบ่มา
เป็นยังไงบ่พูนี่นะ
เพราะว่า ได้โทรมาพี่น้อง มาว่าเข้ามาเด้อมันทาง บ่าวจิตทีมงานบ่าวจิตนี่แหละพี่น้องเลย
มัดขึ้นพี่เลยบ่พูมัดข้างนอก
มีพระผู้ใหญ่เพิ่น
คล้องเห็นเลย
ให้ชื่อหมูทามาเลี้ยง
คล้องเห็นนี่เลยนี่คล้องกับ
ขายไปว่าสันเห็นทีมงานกินซอยจู้ซอยหยังกับมีความสุขว่าสันแต่บ่าวกับไพ่ก็อยากไปอยู่พี่น้องเลย
เอา นี่นี่คล้องคล้องแค่นี้ก็ได้นี่เอามาซบหัวนี่ถึงบ่
แต่ว่า ยัง
นี่เอาเอาเกี่ยวมานี่ก็ได้นี่เอาตัวนี้
คา ยังคาทั้งนี้อยู่พี่น้องเนาะเพราะว่า
บ่บ่ อ่าสั่นแหละ
มา อันเป็นสะพานบุญน้ำบ่อแอนพี่น้องเอ้ยบ่อแอนกับเพิ่นบ่มีหมู่มามันค่อนข้างยากแน่ทางกันดีช่วยกันพี่น้องเอ้ย
อ่าโอเคบัดนี้พี่มาพี่บัดนี้
เดี๋ยวมีเวลาพอได้พี่น้องเอ้ยจึง ไปเยี่ยมไปยาม
มาจับแจพี่
บ่เทิบกับสาวใบพี่น้องเอ้ยเนาะ
จับแจขี่ขึ้น
บ่ได้ ปะบ่ถิ่มดอกพี่น้องเลยมีเวลา
โอเค เอาดึงเข่ง
พยายามถามข่าวอยู่พี่น้องเลย
เข่งขึ้นเลย มันแดดพี่น้องเอ้ยมันแดดแฮง
ว่าก็อยากซอยเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่า
อ่า อ่าพอแค่แหละ
ทางนั้นก็มี ทีมงานอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยมีหลายคนอยู่แล้วเนาะ
ยาวโพดบางไผ่ อ่ามัดขึ้นมาให้แล้วมือแรงนอนทำที่นอนนะ
เลย
มัดใส่หูมันนะโอเค
มาทางนั้นบาพูสะก้อนพี่น้อง ถ้าว่าบ่าวไพ่บ่มานี่ก็บ่แอนเราก็สิมาผู้เดียวยากอีก ยากบ่บ่แอนทางข่อยบ่มานำนี่
ยากแล้ว
บ่มีผู้ถือเครื่องถือของมานำเนาะ
แม่นแม่น
ทางค่อนข้างยากพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่มัดเป็นบ่โอ้เราเป็นในบ่โหพี่น้องเอ้ย
ก็เลยมาทาง
มัดอ่ามาได้แหละโอเค
หมอแอนมาซอยบ่าวผู้ สะก้อนพี่น้องเอ้ยก็แล้วมือหน้ามือในมีโอกาส จะได้ไป พ่อกันนี่ดอกพี่น้องเนาะ เอาป่านนี้พี่น้องไปมัดก่อนเด้อพี่น้อง
บอกไฟมามัดหูนี่
มัดซอยเบาผู้ก่อน
หูนี่
ผู้ได้
หูนี่หูนี่หูนี่
หูนั่นบ่
หูนี่นั่นเลยอ่า
เอา
มือแรงนี่ ไฟแนมบ่เห็นแล้วเนาะ
บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนไว้ง่ายบ่นี่ฮะ
บ่ค่อยสิอ้อมมาทางนี้ทางหน้าค่อยจะเปิดไว้หั้นนะ อ้อมมานี่
อ่าทุกพี่น้องไอ้ซ้ำตะอบบัดนี้ฮะ
เอามา
บ่เห็นเห็นแล้วบัดนี้ฮะ
อืม ทางนี้ค่อยจะป้ามันโล่ง
โล่งบ่ทางนั้น
สามารถแก้ได้หั้นนะ
ไป
เอาพี่น้องเอ้ยใส่พื้นที่ซองพี่น้อง
คา คาเสาตัวนี้เด้อ
นี่ขาเท้าตัวนี้
คาเสาตัวนี้บัดนี้ ไป
บอกให้กล้องเจ้าใกล้แท้น่ะ
อ่าพี่น้องย้ายกล้องก่อนพี่น้องเลย เพราะว่าติดตามทางบ่แอน พอตังพี่น้องเครื่องไปช่างในแอนลุ่มนะ
บ่มันวิทย์อยู่
พี่จะบ่
ทางไหนทางสั้นทางไหนทางยาวบ่โห
จับเบิ่งจับเบิ่งพี่น้อง
อ่า
อ่าทุกพี่น้องเลย อี อีลุงตุงนัง
โอ้ใหญ่อีหรอ
คือออกบักไงบัดนี้ฮะ
โอ้โหใหญ่
เอาเอาเอาผู้น้ำมันเดียว จะค้างพี่น้องเลย
อ่าฮอดเท่านั่นแหละ
ขึ้นไป
มามาบอกไป อืม
ไล่ตัวที่ได้ไปนะ
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
ไล่บนไล่งัว
อะไรคืออะไรแต่ที่ไปจ้ะ
ไล่ไล่มัดผาตัง ไล่มัดผาตังพี่น้อง
เออ
ถ้าล่ามไปนั่นเดี๋ยวบาปูเราขึ้นไปแหละมันถือยาก อ่าทุก
ขักลายขักลายพี่น้อง
มือละคือวันนี้ฮะ
เออกล้องคอยกาบุแพ้มันแดดมันมันบ่ถึกเบื้องมัน อืมบ่สิพอเนาะบ่พูเนาะ หักแล้วบ่ทีนี้ เอา อืม เอา เอามามัดที่บัดนี้ โอ้ นี่นี่เอามามัดนี่ เอามามัดนี่ หูมัน หูมันห่างมันนี่ อืม แล้วก็มัดหูหนึ่งอีกนี่ อืม
พอตัดเอา อันว่าเชือกฟางค่ะ
คือบักละลายหนึ่งเลย
แม่นก้อนหนึ่ง พอได้มัดเด้
เป็นจงปล่องลมเข่า
เห็นแต่ผ้าตังบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่เห็นฮอดบ่แอนก็บ่เห็นบ่ผู้ก็บ่เห็นบัดนี้ฮะเห็นแต่ผ้าตังคืออยู่เหมือนมืดไปที่ ว้าวโธ่
เอาพ่อโอ้มามัดตัวนี้มาเนี่ย
จักสิว่าน้ำพี่น้องเอ้ย อ้อมแล้วหลบบ่เห็นฮอดไปช้างบัดนี้มืดตึ๊ดพี่น้อง กล้องก็มืดมืดพี่น้องเอ้ย
มืดอีหลีเนาะ
มืดบ่เห็นมืดบ่เห็นหยัง
บ่ได้เห็นเพียงใด พอมัน
ทางนั้นยังแต่เห็นแต่ผ้าตังพี่น้องเอ้ย
มันจักเป็นอะไรมึงเนี่ยพี่น้อง อ่า
สู้แดดบ่ได้บ่หรือว่า
สู้แดดบ่ได้นะนี่นะ
กล้องมันมืดมันมัวบ่พี่น้องเอ้ย
อ่ามาเลย
ฝุ่นที่ไรบ่เนาะ พี่น้อง จักจังไดพี่น้องกล้อง
ตัวนี้ว่าแอนที่จงเป็นปล่องลมเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อว่า
อ่า นี่แหละปล่องลมตัวนี้
เวลามาพอได้ลมพัดบ่
แม่พอได้ลมพัดลมเพ
พอมีบอลนั่นน่ะเนาะ
ง่ายก่อนง่ายให้มาพูดง่ายนี่ก่อน
มายังกับกระเป๋ายังนั่นน่ะ
เอาเงินบ่พู
กระเป๋าผู้กระเป๋าเงินสามสิบคือสิใหญ่แท้
ขับไปเลย มีบ่อนบ่อนบ่เอ็นนั่ง แปลว่าบ่เอ็นนั่ง
บอลบ่แอนนั่งแน่นะพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาบ่พูไปห้อยไว้พู
จักมายังเนาะ ของเพิ่นบ่
ของเพิ่น
มีแต่ของเพิ่นเบิดพี่น้องเอ้ยจักมายังของเพิ่นเบิดที่ อืมฮ้อนแท้บัดนี้ฮะ
เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้ อ่ะรีวิวเบิ่งก่อนจักนิดจักหน่อย
ฮ้อนแท้บัดนี้บ่แอน ลมบ่เข้าบัดนี้ฮะ
เอาพี่น้องเอ้ยกำลังจากที่แอมออกมากับประมาณนี้เด้อพี่น้องเพราะว่าจงป่องสองทางนะพี่น้อง
ลูกปองทางเข้ากับ ทางนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
มองระบายลม
นี่แหละนะพี่น้อง
อันว่าฮ้อนบัดนี้ฮ้อนแน่
หลังจากที่เราแอมออกมาก็ได้ประมาณนี้แต่ก็จงป้องอยู่ดอกพี่น้องบ่ได้แอมเบิดดอก
ฮ้อนบ่บ่พูบัดนี้
เพราะว่าถ้าว่าเราแอมเบิดนี่
ฮ้อนกว่าเก่าบ่
โห อยู่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้าสิบ่เลิกออกบ่บัดนี้
อ่าก็มีแต่ก้อขึ้นก็ได้
ถ้าว่าซั่นเจ้ากะ
นี่เด้
เจ้ากะพับ
เอาพี่น้องเอ้ย
พับพื้นไปไปลากกันคืนเจ้ากะ
ย่างรอบ
เอาลงเด้อ เพราะว่ามันฮ้อนเด้เจ้าคือฮ้อนได้บัดนี้ฮะ
ๆเอาพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณ ไปยังทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้
ฮ้อนทางนั้นฮ้อนนี่ฮ้อนบ้า
อ
นี่ฮะ
เอาไปอันก็ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไปพอคลิปหน้าคลิปในอี
ฮ้อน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 พี่น้องเนาะ
พี หน้าอี พี ใน แบตเบิดแล้วเอา
บ่พูดเพิ่นมาฮ้อน
อำลาไปก่อน